คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยความสุภาพ และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับคนที่มีอายุต่ำกว่า1 ปีขึ้นไป คนที่มีอายุต่ำกว่า1 ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำ ฮัลโหลเคสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมเฟรมคุงเข้ากับเกมGarry's Mod นะครับจากหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยพาแหลกกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรที่มีสาระกันบ้างนะครับ ก็คือการ สร้างรถโดยไม่เสกของเทพๆมานั่นเอง อย่างเช่น รถคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์ครบนะครับตอนนี้ แม่งส่งเสริมอะไรแล้ว เอ้ย เสริมดิ นี่ต้องเสริมด้วย เดี๋ยวนะมันยังเสริมไม่เสร็จ เสร็จยัง เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น โอเค มาต่อกันเลย เป็นแมป อันนี้เป็นเปลี่ยนแมปบ้างนะครับ แบบนั้นเล่นจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวผมจะเป็นหมาตัวนี้นะครับผม ใช้สีขาวดีกว่า เนี่ยที่จริงมีเยอะกว่านี้เห็นป่ะ ผมโหลดมา ส่วนมากจะเป็นพวกโปเกมอน เอ้ยส่วนมากจะเป็นพวกมิคุ มิคุนิยมกันนังกันจังนะครับผม เนี่ยสองตัวนี้มิคุ ดูเป็นนี่ดีเป็นนี่ดีกว่าดูเท่ โอเค เดี๋ยวจะสร้างรถนะผมก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก ทำเป็นแต่นี่ ผมก็ไม่เก่งในเรื่องดีไซน์นะครับผม ลวง ได้แล้ว ต่อไปก็ไอพ่นนี่ต้องติดแบบนี่เลย พลังนี่อันเดียวเอาอยู่แล้ว ไม่เชื่อดู เดี๋ยว เอาไว้ตกแต่งเหรอ เอาตก ผมว่าตัวข้างหลังมันหนักเกินไง นี่ไง เนี่ยพอปล่อยก็หายหนัก แล้วว่าทำงี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวดิตัวเชื่อม นี่ ยังหนักเหมือนเดิมอ่ะ ไหนลองเอาตัวเชื่อม ต่อจากอันนี้ก่อนเราค่อยไปตรง นี้ดิ ก็ยังหนักนะ เนี่ยมันก็ต้องเอาตรงนี้อยู่ดี โอ้โห มันไม่เป็นไร โอ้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 ถลายข้าง โอ้ ไหลข้าง แล้วก็ทำให้เป็น นี่เลยเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวติดอันนี้ไว้เลย นี่ นี่ lightsaber เอาไปเลย ต่อไปต้องใช้ตัวเชื่อม เนี่ย ตัวเชื่อม lightsaber เข้ากับอันนี้ โอ้ อ้าว ตายแบบ โอ้โห อุตส่าห์ทำรถให้เท่นะ เข้าทีตายนะ เอาแม่ แหมออกรถก็ดี โอเคโอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว โอเค เป็นรุ่น Unlimited Edition นะครับผม เฮ้ย เอาเฮ้ย รถสีธรรมดา ทำอย่างนี้แหละ เร็ว อันนี้ติดไว้ อย่างนี้ดิ โอเค เป็นสีแดงกัน นี่ ปูดปูดปูด ไหนเราใช้ปืนแอดมินดิ โอ้ ไปแรงไปแรงอยู่ไปแรงอยู่ โอ้ กิ้งกิ้ง มีท่ากิ้งด้วย ต่อกับ OLO OLO ที่ตัดเป็นสีขาวไปเลย อย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้ดีกว่าไหม แอดมิน ว้าว วู้โอเคอยู่โอเคอยู่ ไอพ่นก็ติดสักหน่อย ติดไปแล้วนี่ โอเคเราเช็คไว้ นี่ กล้องกองกอง กองไหนกองนี่กอง อันนี้หนึ่งอัน ก็ number 1ติดไว้อย่างนี้หนึ่งอัน อันนี้ number 2ติดไว้อย่างนี้หนึ่งอัน number 3ติดไว้อย่างนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวเชื่อม ติด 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 แล้วก็ดึง นี่ขึ้น งอ งอ ไงล่ะ แนวนี้เดี๋ยว อ๋อ นอน โอ้โห อ๋อ ไง เดี๋ยวนะ เราว่ามันต้องมีมุมอีกมุมหนึ่งเอามุมแบบใกล้ๆอ่ะใกล้ๆกองไหนกอง นี่กอง number 4ไปเลย ติดอยู่หน้าเนี่ย บึ๊บ โอเค แล้วก็ต้องมีตัวเชื่อม เพื่อความเนียนก็ต้องใช้ สี นี่ ไม่ โอ้ยแหกโค้งแหกโค้ง รถลอยได้เป็นไงล่ะ โอ้เคยทำได้เหอะ ตาย รถเราหายไปไหน รถหายเรื่องใหญ่แล้ว รถหาย เอาหน้าเห็นแล้วเห็นแล้ว รถปลดวันนี้ เอาพังเอาพังพัง เป็นอาวุธป้องกันตัวนะครับข้างๆไม่เชื่อลองดู ถ้าเราเอาตัว นี้ แอดเวนเจอร์เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆนี่ ไม่รอด อ่อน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  โอ้สวยจริงๆ โอ้ถ้ามาอย่างนี้เห็นนะเนี่ย ดูดิถ้ามามืดๆเห็นนะเนี่ย ดู โดน เฮ้ยไม่ได้บอกให้บิน เดี๋ยว เอาดาบมานี่ก่อนดาบ lightsaber ต้องสู้กับดาบ lightsaber ของข้า นี่เลย ฟึบ กลับมา ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามา ไอ้เย้ เพื่อนฉันเตือนมาว่าอย่าเข้ามานะ ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าเข้ามา โอ้โห มันจะเก่งไปไหน ฉันบอกนายกี่ทีแล้วว่าอย่าเข้ามา นายไม่เชื่อฉันอย่านะอย่าเข้ามา ตายไปแล้วครับ เอ้ยดาบ saber ของข้า เราเล่นอะไรเนี่ย อู้ แบบใหม่แบบใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว เสกอันนี้มาเดือ เอาแบบ entity เข้ามา พี่ดอโอ้ย เอาแบบนี้เลย ฉันจะเชือดคอนาย ชึก โอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย บิน ตาย ไปเร็วเกิน เสกดาบมาเยอะ เดี๋ยว ชอบหาเรื่องแหลกเองนะ โอ้ตายพร้อม ฮือ ไอพวกนี้ต้องเจอปืนแอดมินนะครับทีเดียวเงียบ โอ้ นี่บอกแล้วทีเดียวเงียบ เดี๋ยวเข้ามาใกล้มา เซเบอร์ก็เถอะ โอ้ ถ้าเราเขียนไง L โอ้โห เออ โอเค คอยดูนะครับ ดู โอ้โห โอ้โหสวยเนาะ ไอ้รถไร้ค่าไปซะ ไปอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก เอ้ย ติดแล้วเหรอ เออติดแล้วจริงๆรถไร้ค่ารถไร้ค่าเอ้ย ไอ้รถไร้ค่า โห lightsaber เต็มเลย Lightsaber โอเคหมดแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับผมใครชอบกดไลค์ใครอยากดูอีกก็กด sub นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ถ่ายรูปแป๊บ